ตังนะ ถามจริงพี่เหนื่อยไหมพี่ เหนื่อยอะ
ไม่ใช่ อ้าว
อ๋อพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดเลยโอ๊ย
เฮ้ย
มีเขีย
มีเสีย
มีเขียด้วย
เยโด
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวละ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจั๋งได๋น้อ Channel ครับวันนี้ก็ แหกขี้หูขี้ตาขึ้นมาครับ ตอนนี้ หกโมงยี่สิบแปด วันนี้เราจะไปเชียงคานนะครับผม <coughs> ซึ่งใช้เวลาไปประมาณห้าชั่วโมงไปถึงนู่นก็น่าจะประมาณเที่ยงครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงคานครับผมไปละบาย ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วยังครับพี่
ใกล้แล้วครับประมาณสี่สิบกิโลครับ
ครับความรู้สึกเป็นยังไงครับความรู้สึก
เหนื่อยครับ
<laughs>
ไม่ความจริงอ่ะกินเหล้าอยู่บ้านก็เมาได้นะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบรรยากาศไกลขนาดนี้หรอกจริง
เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เออไกลเกิน
ครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เชียงเครือเฮ้
อ่ะเล่นมุกก่อนกูแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราถึงไหนแล้วพี่
ตอนนี้เพิ่งถึงรีสอร์ทครับผม
ที่ที่เราจะมาพักนะครับ
ติดน้ำโขงเลยครับ
โอ้โห
ว้าว
ถึงแล้ว
ขับรถอย่างไกลเลยครับ มาหาเลาะ
ขาเคยนี้เหนื่อยหมดเลยเนาะ
มาหาเลาะกินเหล้าซะงั้น
เดี๋ยวเราต้องไปถามหนูก่อนว่าสามารถเช็คอินได้หรือยัง
ใช่สามารถเข้าไปพักได้หรือยัง
อืม นี่คือคือคือ
ไปเลยครับนี่ครับรีสอร์ทของเรา ไปครับตามมาครับตามมา เอาเลยครับ
นี่คือของของฝากใช่ไหม
ซื้อครับต้องซื้อ
อ๋อไม่ได้ว่าให้ฟรี คือบรรยากาศดีมากเลย
ถึงแล้วครับขับรถมาอย่างไกลเลยครับถึงแล้วน้องน้ำโขงไม่ใช่น้องหานนะ ไม่ใช่น้องหาน
อ่ามาถึงแล้วที่พัก
มาครับเชิญครับเชิญเชิญ
เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำก่อน ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ แต่คือที่ชอบคือชอบที่มันเป็นริมฝั่งโขง
เอาละครับ
โอ้ย
อ๋อบรรยากาศ
เออ
ไว้นั่งกินเหล้าตอนเย็นพอดีเลยห้องนี้
ดี
ดูริมฝั่งโขง มันต้องถ่ายตอนกลางคืนด้วยเนาะเป็นไงครับความรู้สึก
ดีค่ะ
ดีไหมห่างเหิน
ใช่ บุคเตรียมกันนะเอามีเป้ามีได้โย พอดีแล้วนี่
คือไม่ได้ชอบอะไรนะพี่คือวิวคือที่สุดเลย
สุดยอดเลยครับ
เออ
เออได้อยู่ได้อยู่
เตียงก็ นิดหน่อยนิดหน่อย
อืมนี่หน่อยแต่แต่ก็ใช้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ
เราเราขยมนี้ลองนี้ลองนี้
อ้วนอ้วนได้อยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นเรามารอไปเออตลาดคนเดินครับผม
เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับเดินไปหาอะไรกินตามทางครับผม
โอเคครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
ครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับผม มาถึงแล้วที่ไหนพี่
สกายวอล์คครับ
อืมถ้าแปลเป็นแปลเป็นภาษาไทยล่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพา อย่า ไม่เล่น เดี๋ยวเขารู้ว่ากูโง่
<laughs>
นั่งหน้าก็ได้นะ
อากาศเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เราว่าบอก อืม ดีค่ะ
ดีไหมฮะเฮิร์น
เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs> เราก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วครับสกายวอล์กก่อนจะไปเดินไอ้ตรงกระจกกระจกนะครับต้องใส่รองเท้านี่ก่อน
นี่นะครับ ซื้อมาคู่แล้วประมาณแปดแสน
อืม <laughs> เราต้องรอคิวใช่ไหมเนี่ย ต้องรอคิวอ่ะ
แต่ว่า ยืนดูตรงนี้ก็เห็นแล้วล่ะ
เนาะ
จริง
จะถ่ายถ่ายตอนเดิน
จ้ะไม่กูดูแต่กล้องไงกูไม่ดูข้างๆหรอก พอแล้วมั้ง
ไป โอ้ดูความใสของกระจก
โอ้
แม่งไม่กล้าเดินเลยจริงๆ ไม่เสียวอ่ะ
ฮะเสี่ยวยูแต่ก็บ่รู้ทางใด
ไม่เสียว <laughs>
มา
เป็นไงพี่ความรู้สึก
โอ้ย
เฮ้ย
ฮะถ่ายวีโอ
เสียวจริงนะ
กลับได้ไหม
เสียวไหม ดูดิ ดูด้านล่าง มาไหมพี่ เดิน
ฮะ
เดินมาดิ
อายุ
<laughs> ป้าจะเดินจนถึงสุดฝั่งนั้นไหม
<laughs> ต้องถึงสิวะ
<laughs> โอ้เยอะ
มันเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วก็น่าจะ
และแต่ครั้งสุดท้าย
เออ น่าจะน่าจะเป็นครั้งแรก
แต่เขาทำดี เขาทำดีจริงๆ
เออทำดีจริงๆสวยจริง
กระจกหนา
ๆหนาจริงไหม
หนานะ กันกระสุนอยู่
เออ โอเคครับ เดินไปถึงที่เดี๋ยวมาเจอกันอีก
ใช่ ว่าเราจะรอดไหมวันนี้
อืมอย่าพูดอย่างนั้น ความรู้สึกเป็นยังไงครับที่หลังจากไปเดินสกายวอล์กมา
ชิลมาก ผมเดินแบบชิลมากหน้ามืด
<laughs> ทำไมเป็นยังไง
อยู่บ้านมัน ผมอยู่บ้านอ่ะตึก เขาเรียกอะไรคอนโดผมอ่ะประมาณสิบ
เออ
สิบเจ็ดสิบแปดชั้นวันนี้
<laughs>
บอกบอกรู้เรื่องแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
เยี่ยม เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
<laughs> เออ
คอนโดที่บ้านประมาณสิบเจ็ดสิบแปดชั้นนะครับอันนี้ยังแค่จิ๊บจิ๊บ
เออ เดินหาเพื่อนสามปียังหากันไม่เจอใช่ไหม
อยู่บ้านลิฟต์กระจกครับอยู่บ้านนะ
นี่อย่าดู
อันนี้ยังกระจอก
ไปไปขึ้นรถกลับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกที่ตลาดคนเดินครับผม
ถนนคนเดินครับ
เออถนนคนเดินพูดผิด ครับเราก็มาเดินถนนคนเดินครับถ้ามาเชียงคานแล้วไม่ได้มาถนนคนเดินก็เหมือนมาไม่ถึงครับ
เหมือนไม่ได้มาครับผม
ใช่เออเหมือนไม่ได้มาพูดผิด ก็มาสูดบรรยากาศ
ครับระวังรถตำครับ
ให้ นอนรถชน <laughs> จะไปเดินดูว่ามันมีอะไรกินบ้าง
อันดับแรกต้องไปหาเครื่องดื่มก่อนเพราะการเดินมันไกลใช่คอลลาเจน
คอลลาเจนคอลลาเจน คอลลาเจน
มันเดินไกลมาก
ใช่ไหม
ใช่
เราจะไปทางไหนก่อนวะ
ไปทางไหน
ทางไหนก่อนนะ
เบียร์เบียร์เบียร์จะอยู่ทาง
ทางไหนใช่ไหม
โอ้เบียร์เบอร์อะไรแล้ว
เฮ้ย รอก่อนไหม
เรื่องงาน
บรรยากาศคือแบบ คนก็แน่นนิดนึงนะครับ
เฮ้ยทีเด็ดเลย
อันนี้แหละตัวนี้ป่ะเฮ้ย
อาหารโซเจอร์
มีตังค์นะ ครับจริงพี่เหนื่อยไหมพี่ เหนื่อยอะ
ไม่ใช่ อ้าวโอเค
เอาพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดเลยโอ๊ย
เฮ้ย
มีเขี่ย
มีเสียง
มีเขี่ยด้วย
เยโด
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวละ
ฉีกยังไงเหรอ
พอตังนนแปดสิบบาท
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นไข่ปาล์มค่ะ
ไข่ปลาม
จ้ะ
ไข่ปลาลองลอง
มันประมาณไข่ตุ๋นนะคะเอามาย่างใบตองไม่มีน้ำมันจ้ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ลองลองลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย
ชิมก่อนนะคะ หอนอยู่เลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรวน
ไม่เอานะร้อนมากไม่เอานะ
อืม อย่าไปตัดบทดิเราไปชอบตัดบทอ่ะ
ร้อนจังไม่เอา
โอ้โหอือ โอ้โห โอ้โห
เอาดิเอากิน
โอ้อือ
อืม
เป็นไงพี่
ร้อน
ร้อน
<laughs>
เนาะ ไม่คืออะไร ไข่เหมือนไข่ตุ๋น
ต้องลองลองชิมทุกคนเลยนะครับ
ชิม
มันมีพริกด้วยนะ
ไม่เป็นไร อืมเออเออร้อน ร้อนอย่างวะ
เราลองลองชิมดูนี่พี่นกกระทา
น้อย เอาเนี่ยเอาเนี่ย
อืม
เอาแต่
เป็นไงครับไข่นกกระทา
ต้องชิมทุกคน
อร่อยครับ
เอา
ใช่ไหมใช้ได้ไหม
เหมือนไข่นกกระทาที่บ้านเลย
ไปไหน ฮ้อน
หาคอลลาเจนของเรานะครับ
ใช่คอลลาเจนในตำนานก่อน
เออถ้าไม่มีคอลลาเจนแม่งเดินไม่ได้นะ
อืมมันเหนื่อยมันต้องหา
ใช่
น้ำดื่ม อืมลมเย็นนะ
เออ ชิลจริงๆครับท่านผู้ชมบรรยากาศ
ลมเย็นจริง
อันนี้อะไรอ่ะ นี่เลยกินเมี่ยง
อันนี้คือเราจะแวะชิมเกือบ ทุกร้านแล้วนะครับ
ใช่ ไม่ไม่ใส่ค่ะ ชิมนะคะ
อันนี้คืออะไรพี่
ไดฟุกุใช่ไหมคะ
ฟูกุอันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยไหมอร่อยฮะ
อร่อยมาก
ตอเหล ยังมาให้กินอีก เล่น อืม
อืมเป็นไงพี่
อร่อยอร่อยอร่อย ใช้ได้ใช้ได้ ให้ไปซื้อโอเลี้ยงเลย
ติดคอบอ
อันนี้คนก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับก็เยอะปะไปครับ
วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ครับ
มันเป็นวันอาทิตย์ไง
ใช่ เอาหยุดสี่วันวันนี้วันสุดท้ายมันก็เลย
คือ
คนก็เลยน้อย
คือเราเดินมาร้อยกว่าเมตรแล้วยังยังไม่เจอน้ำคอลลาเจนเลยครับ
แต่เย็น
คือสิ่งที่ผมต้องการเลยนะน้ำคอลลาเจน
น่าจะอยู่ทางนู้นหรืออยู่ทางนู้นก็ได้
<laughs> อีกนานไหม
อ๋อ
นี่มีคนป้อนด้วย
ยังไม่หมดนะ อร่อยตรงที่คนป้อนครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่คนป้อนอร่อยกว่าล่ะ
อืมอืม
อืม
คือแบบไม่คิดเลยนะ
เห็นน้ำคอลลาเจนบางๆนะเห็นเขาถือมาแล้ว เยอะ
กินอยู่คนเดียวเฮ้ย
เป้าหมายเราเจอแล้ว
เราเจอคอลลาเจนในตำนานเราแล้ว
เจอมุมในมุมเนี้ยลองลองแพนกล้องมาหน่อยพี่ นี่แหละคอลลาเจนที่กูทำมา
หอมอะไร ของเขาเปียก รับอะไรดีคะ
โอ้ย มาดูมาดูมาดู
มาดูมาดูลองลองมาดู
ถ่ายเลยค่ะ
คอลลาเจนล้วน
ใบ
ๆขวดเท่าไหร่ครับ
จูก็มีนะ
อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
ดูราคาหกสิบบาทจ้า
ได้กินอะไรไหม
โซจูมันจะมีไอ้สตรอเบอรี่
ดูนี่แบบ
ยาคู
หมุนได้นะครับ
เราชิมไหมดูหมดทุกฝ่ายนั่นแหละเอาดู ให้หนูเตรียมฟอร์มเปิดเองเผื่อมันวุ้นก็จะได้ดูนะคะ
อ๋อใช่ไหมหนูขอเป็นอีกหลอดหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะหยิบเท่าไหร่ได้หมดเลยหยิบ
คือทางร้านให้เล่นสนุกเลยนะครับคือจะเคาะเองว่ามันจะเป็นวุ้นหรือไม่วุ้น
อ่ะ ก่อนก่อนหนึ่งจับตรงกลางขวดแล้วหนูก็เอาก้นมันเคาะก้นเขาบอกว่าตบตูดได้ผล
อย่างนี้นะครับ
เคาะเลย
ไหนดูเต้นที
จะได้ถ่ายวิดีโอไงเคาะเลยค่ะ ไม่ต้องหลายครั้ง
ขอครั้งเดียวเหรอครับ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วไง
เป็นแล้ว
อันนั้นไม่วุ้นเหรอ ไม่ไม่ค่ะ
โอ้ เปิดอะไรใช่ไหมครับ
เปิดได้เลยลูกค่ะ
เคย
เอาเคาะอีกขวดนึง ไม่ทำแล้ว
ทดสอบทดสอบ
เคาะก้นครั้งเดียวเลยป๊อกแรงๆ
ดูดูครับจะเป็นวุ้นไหม น้ำคอลลาเจนนะ
คอลลาเจน
อ้าวไม่เป็น
เป็นแล้ว
อีกครั้งหนึ่งนี่นี่
นี่เอ้ยเอ้ยโอ้
ใจร้อนเนี่ย
ทีนี้ตัวเองนะมากิน
ออกได้ไหมออกอากาศได้ไหม
อร่อยไหม
ตอนนี้เราอยู่เชียงเครือ เฮ้ย อยู่เชียงราย เฮ้ย อยู่เชียงคาน
เฮ้ย ถูกแล้ว
ว่าจะไม่เล่นแล้ว
ดักแด้สองไม้ร้อยหนึ่งเลย
ค่ะเพราะวันนี้มาละสิบบาทนะ
ดักแด้กุ้ง กุ้ง
หอย
หอย
นี่ไงก็ดูนี่ไง
ต้องลองชิมนะพี่
นี่ไงสั่งแล้วครับ จัดไปแล้วครับ
สั่งไปใช่ไหมครับ
น้ำจิ้มมันค่ะ
ขายดีไหมครับแม่ค้าวันนี้
ก็พอได้ขายอยู่ครับ
พอได้ขาย
สองวันนะขายดีที่ผ่านมา
กุ้งไอปูปู
หมึกครับ
อันนี้คือเมี่ยงนะครับ เป็นไง
ไม่ถึงมะแขวน น้อยกินเป็น
อืม
รีวิวกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อันนี้คือเมี่ยงคำลองดูดิ
เขาฉีดยาหลาย
อร่อยไหม
ให้เคี้ยวก่อนค่ะ อร่อย เมี่ยงคำต้องกินแบบเป็นคำ
มันต้องกินคำเดียวพี่ไปแจะ
ลองลองดูกัน
กุ้งไหมกุ้งก่อนไหม
ให้พี่กินเลยผมอยากกุ้ง คือ อยากร้อนๆนะเนี่ย
เออเออเออ
ฮ้อน
บัว กล้ามปัก
ลองดูนะครับ นี่คืออะไรนะ
ดักเด้
เนี่ย
เอาถือให้
อืม
รสชาติก็เหมือนดักเด้อยู่บ้าน
มันให้ feel แบบ อะไรพี่ให้ feel แบบมันๆอ่ะ
ไม่อันนี้ก่อน
อย่างละบัด
อืมมันมัน
แต่กุ้งอร่อย
กุ้งเป็นแต่อะไรผมกินกุ้งไม่ได้
เออเออลืมลืมลืม
ชิมชิม
ผมลองกินกับน้ำจิ้มนะ
หอยกินได้ไหม
ได้ได้
เอาลองรีวิวหอยดิ
ดูนะครับ
ก็ต้องนี่ครับอันนี้
ปูเออเดี๋ยวถือเดี๋ยวถือให้
ช่วยกันช่วยกันได้ช่วยกันได้ กินอะไรวะ
ยังหูเลย
ต้องเอากระดองออกไหม
ไม่กินทั้งตัวเลยไม่ใช่ปะ
อ่านสูงน้ำหนักเพื่อนเนี่ย กินยังไงวะ
อยากกินแข็งเลย
จิ้มยัง
กินหมดกระดองแม่งเลย
เป็นไงพี่ เป็นไงพี่รสชาติปู
ยังเขาหายว่ะ
อร่อยกรอบมาก
ร้านเรา
อยากชิมหอยอ่ะ
ชิมหอยใช่ไหมลองชิมหอย
ไม่นิกกี้ ไม่ได้ ไม่กิน
เป็นไงพี่
กินดู กระปูกินได้ปะ
กินทั้งคำหนึ่งก่อนเลย
ไม่มันมันกรอบ
เราต้องกินทั้งคำเลยใช่ไหม กินหมดตัวเลยวะ
กัดทีละครึ่งก็ได้
ยำหมดตัวอะไรก็ได้
แล้วแต่
ของพี่ อุ้ย เฮ้ย อันนี้
ยังไม่หาที่พัก
ไปพักกับเราได้นะ
อ่ะค่ะ
ไปล้างมือเดียว
ปลาหมึกหมดแล้วหอยหมดแล้ว
อืมมันจะเป็นแพลงไป
ไปพักด้วยกันก็ได้
พักด้วยกันก็ได้
เล่นเกมด้วยคนเยอะยิ่งสนุก
จะได้มุก
เล่นได้
เพิ่งมาฮอด
มามาแบบมาถึงตั้งแต่ไป
อันนี้
ติดตามช่อง YouTube พี่หรือเปล่า
อ๋อก็ติดตามก็
อ๋ออ๋อลืมลืมหอยหอย
ต้องแกะ
หาว้าวหลาย
มันแข็งเดี๋ยวนะกินให้หมดก่อนจะได้กินคำเดียว
อืมอร่อยจริง
ๆกึบๆเลยกึบๆเลย
ถ้าใจเรายังคู่กันใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงในวันที่ฉัน
เดี๋ยวเอาให้ชิมค่ะ
ชิมพี่เต้ลองชิมดิพี่
อันนี้จะเป็นเกรด A นะคะ ของที่ร้านจะเป็นหวานน้อยนะคะ
เป็นไงยกนิ้วอย่างเดียวเลยเยี่ยมใครป่วย
ซื้อเกรด A ห้าแพ็คแถมฟรีหนึ่งกล่องนะซื้อเกรด A สิบแพ็ค
หวาน
อืม
หวานเพราะคนป้อนเนี่ย
บหวานบมัน
กินดีกว่า
อย่าละพูดเล่นพูดเล่นหยอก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 พี่หยอกหยอกโอ้ง่ายที่เรียนเลยอ่ะ
ไม่หวานมากเดี๋ยวคนจะไม่ซื้อ
หยอกหยอกหยอก
มันเป็นมุกค่ะ
ของก่อน
โปรโมทร้านให้หน่อยนะคะ
ครับผมหยอกหยอกหยอก
ไม่น่าเลยไม่น่าเล่นหน้าร้านเขาเลย
อย่ารอจนแก่แล้วค่อยไปเที่ยว คุณอาจจะทำได้แค่ลุกไปเยี่ยว แล้วกลับมานั่งรอในรถเท่านั้น แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ จั๋งได๋น้อ Channel ครับ
ถ้าหากว่าฉันคือเปลวไฟ เธอก็คือสึนามิคลื่นลูกใหญ่ ฉันก็ยังคงแพ้ให้เธอเหมือนเดิม ทุกครั้งไป มันก็นานแล้วที่เธอ